นี่เลย
สาม
สาม
เอามาเอาปูปูปู
เพิ่นเขียน
เขียนเอาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปพูดเลย
ตัวนั้นเราบ่สูนดอก
ห้า
สามสองห้านะครับ
ค่ะแมนบ่ปู
แม่นบ่ล่ะ
ตรงตรงเลยละ
โอ้
เอามากะคากเลย
ตรงตรง
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นอีกมือหนึ่งที่พอเที่ยงได้ติดตามกับครูบาอาจารย์เดินทางมาที่ ศาลปูหรือว่าเป็นเจ้าที่พระพุ่มเจ้าที่ อยู่ป่าสวนยาง ซึ่งเป็นที่ของประพูนเนาะครับเนาะเป็นที่ของพี่น้องหรือว่าของสามีประพูนล่ะครับผมเพิ่นได้ตั้งศาลไว้ตรงจุดนี้ก็คือปูทศกัณฐ์ครับผมเนาะ ซึ่งแต่ก่อนนั้นพอเที่ยงเคย ได้ติดตามกับปูเพิ่นมาขอนำพระพุ่มเจ้าที่ปูทศกัณฐ์นี้ก็ปรากฏว่างวดแรกขอนั้นได้ครับได้สองตัวแต่งวดที่ผ่านมาอีกงวดหนึ่งผิดกันแต้มเดียวครับซึ่งงวดนั้นได้เก้า หนึ่งห้าแต่ว่า หวยมันออกเก้าสามห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เก้าสามห้า ประมาณนี้แหละครับผมพอเที่ยงอาจจะจำไม่ได้เนาะเพราะว่าวิธีงวดที่ผ่านมาบ่บ่ได้ไปเอาครับแต่ว่ามื้อนี้ถือโอกาสได้ติดตามมากับปู่อีกครั้งหนึ่งเพิ่นจะพาพอเที่ยง มาเบิงมาขอนำปู่ทศกัณฐ์อยู่ที่ป่าสวนยางนี่อีกครั้งหนึ่งโดยจะเป็นปู่ชีวกครับผมที่จะลงเนาะที่เพิ่นนุ่งขาวห่มขาวเป็นผู้ชายครับผมฉะนั้นแล้วเราก็ลองไปติดตามไปเบิงพร้อมๆกันครับว่ามื้อนี้ปู่ชีวกจะขอให้ได้ตัวใด ไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องสตาร์ดา channel ไปครับท่านผู้ชมไปเบิงพร้อมๆกันครับผม
เปิดพระอาจารย์เปิดให้ละ
ผู้ใดจะถามก็ถามเด้อ
ถามผู้เดียว
ถามผู้เดียวเลย
ถามผู้เดียวฝากถาม ให้ ลูกถามลูกถามลูก
เออ
ถามเดียวเดียว
ถามเดียว
เอาถามดีแล้ว
อ่าสิ่งไหนตัวไหนก็บอกมนุษย์มาหน้าเนี่ย
สามสองตัวล่าง
สามสองตัวล่างก่อน
สองตัวล่าง
ถามมังป่า
อะไรมาถวายนี่
ฮะ
ไม่หยาดน้ำให้เลย
โอ้ย
ทำไมจะมันได้กินล่ะ
ใหญ่
จ้าจ้า
พ่อหยาดน้ำ
ไม่ได้กินเลย
เอายาตามไปเพิ่นก็ได้ครับ
ค่ะค่ะปูเดี๋ยวหยาดให้เด้อค่ะปูโอ้ลูกหลานบ่ฮู้เนาะเอาพ่อ
ยาตามไปปูเพิ่นนำเลยนะครับ
ลืมเลย
ไปหยาด
ลูกหลานโมโห
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ฟัง
อย่าถือซาเพราะ
ร้านขอโทษขออภัยนะครับถูก
ขอโทษเด้อพ่อเด้อ
เฮ้ยอีกลงข้าวไว้เด้ออย่าน้ำอย่าให้กินให้อยากเด้อบาด
อืม พอเฮาได้กินเนาะ
ไขปากไขคอออกมาเลยบาด
เออขายปากขายของมาพอ
ไอ้ตัวใดก็ว่ามาหลงข้าวอีหลีแล้วมัน
มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภกับปู่เด้อ
มันหลงมันมืดทีบมืดแดนกินไม่อยากบาดนี่น้ำในก็ให้กินให้อยากละ
ในงวดที่วันที่สิบหกตุลาค่ะปู่
พ่อก็เศร้าแหงเศร้าเหนียวละ
สามตัวเด้อเด้อปู่เด้อสามตัวบนตรงๆเด้อค่ะปู่เด้อ
เออ เอาเอาเอาขอตัวลางก่อน เดี๋ยวขอเอาตัวบน
จะเอาตัวไหนแน่
เอาเอาลาง
นี่
ฮะ
ก่อน
เอาทั้งล่างทั้ง
ขอล่างก่อน
เอาทางลางทั้งบนนั่นละ
บนล่ะปูเอาทั้งสองนั่นล่ะ
เอาทางลางทั้งบนละปูเอ้ย
แล้วแต่ปู่สิให้นั่นล่ะค่ะอ้าว
ขอทางลางทั้งบนนั่นละ
อืม
ขอทางลางทั้งบน บอกมนุษย์มาหน้ามาอย่าบอกเป็นปัญหามันบ่หูได มนุษย์ตั้งแต่ปึก ไอ้เป็นตัวโลด มันนั่นตัวนี้ก็บอก มันมาแกงแดงบดออกมาโลดเขี้ยวหมาก
ปูหิวมา
หิวหมาก
ปูหิวมา ปูกินมา
กินหมากก่อน เอาสมละหวานก็ให้กินเบิดแล้วล่ะ
ถามซื้อปูนำแหน่ป้าเพิ่น
อืม
เวลาหยาดน้ำหยาดหยังสิหยาดถือ
ปูปู ถามซื้อเพิ่น ปูซื้อหยังนอกค่ะ
ปู่ชีวก
ผู้ที่วก
อ๋อ
อยากน้ำให้เพิ่นกินเพิ่นอยากกันละ
อืม
ค่ะ ปู่ชีวกวันนี้ลูกหลานมา
มึงหันไว้บ่ได้ให้เพิ่นกินน้ำ บ่ได้ให้กินน้ำ
ขอโชคขอลาภเด้อ ขอให้ได้สามตัวตรงๆ
ขอโศกขอละ
ในงวดวันที่สิบหกตุลาเด้อ อ้าวปูให้แล้ว
หกครับ
บนบอกคะปู
ล่าง
ล่างก่อนเนาะอ้าวล่างก่อน หกใช่ไหมคะ
หก
หนึ่งห้า หนึ่งห้าบ่ปู
หนึ่งอ่าห้า
โอ้หนึ่งห้าครับท่านผู้ชมหนึ่งห้าเนาะ
ล่างบอกคะปู
โมเมนหกครับหนึ่งห้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ล่างหนึ่งหาได้ครับท่านผู้ชม
อ้าวเหลือบน
เอามาขางเด้อปูเอ้ย
เอาคักๆเด้อปูเด้อ
เอาปากกาไม่เป็น
เขียนได้ละท่านเขียน
ก็ก็
เอาปากกาให้เพิ่นเอามานี่เอามานี่
ก็ให้ปูเลยให้ปูเขียนเลย
ปูปูเป็นยกมือค่ะ
เอามานี่เลย
สามนะครับ
สาม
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 เอามาเอาปูปูปู
สาม เพิ่นเขียนเพิ่นยกมือ
เขียนเอาก่อนเดี๋ยว
สอง
ค่ะ
เดี๋ยวอย่าจะไปพูดเลย
ฮะ ตัวนั้นเราบ่
สามสอง
ห้า
สูนดอก
ห้า
สามสองห้านะครับ
ค่ะ แมนบ่ปูแมนคักบ่คะ
แม่นบ่ล่ะปู
ตรงๆเลยละ
โอ้ยตรงๆเลยบ่คะ
เอามากขากเด้
ตรงๆเลยครับท่านผู้ชม
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะปู
ขอให้ผู้เขียนให้เนี่ยบางสิ
ปูเขียนให้แน่ปู
มุ่นปูเขียนเลยนะ
นิมนต์นิมนต์นิมนต์
ลูกหลานอาจจะเบิ่งแล้วมัน
นิมนต์ปูเขียนเลยค่ะ
เอาไปให้เล่าที่ละ
นิมนต์ปู
ลูกหลานเบิ่งแล้วอาจจะบ่ชัดเจนนะปู
นิมนต์ปูนิมนต์ ฮะ
เปิด
ขอเอาให้ชัดๆเนี่ยปู
เปิดหน้าไหม
แต่ว่าตามจริงที่ปูเพนยกมือขึ้นครับก็คือสามสองห้าครับ
คือจังมีแต่เลขว่ะ
ทั้งพี่ครับทั้งพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดเบิ่งให้
เปิดนาเปิดนาค่ะ
เอาเปิดเปิด
เปิดหน้าปอดปอด
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น มันอาจจะสับสนเนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไป
อ่า
บางสถานที่ที่เพิ่นให้เพิ่นจะ
ยังมีเหล็ก
อ่า
ยกขึ้น
เออ
นี่ละครับผม
สองข้างจะถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับรวมยังเจ็ดจังสี่ก็จะยกสองกับห้า
ปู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 
แต่ว่าปู่ชีวกเพิ่นให้นี่เพิ่นจะยกสามแล้วก็มีสองกับห้า
ปูนิมนต์ปูนี่ปากกาปู
เพิ่นว่าเป็นสามสองห้าเลยครับท่านผู้ชม
เอาจ้าจ้าโลด
ปูเขียนให้
ฉะนั้นแล้วก็
ลูกหลาน
เขียนเลย
เราต้องรอเบิ่งกับปู่ว่า
ตรงๆเลยสามตัว
ลูกหลานบ่ฮู้เลย
เพิ่นสิให้ตัวใดครับผมเพิ่นจะเขียนให้ชัดๆเลย
บน เอาล่างก็เอาบน สามสองเอา เอา แม่นแม่นเด้อปูเด้อ
บนสามสองห้า ล่าง
แม่นคักบ่ปู
หนึ่งห้า
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผมท่านผู้ชม
แม่นคัก
สามมีขากับ
ค่ะ
สามมีขากับเจ็ด
สามสองห้า ล่างหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ปูถ้าออกสามสองหาอีหลีอยากได้หยังน้อลูกหลานจะได้นำมาถวายถือครับ
แม่น
ปูอยากได้ยังง้อ
โอ
บ่อยาก้ได้หยัง
ปูเพิ่นเพิ่นบ่หวังหยังครับ
บ่เอา
บ่หวังหยังเนาะว่าแต่ขอให้ลูกหลานให้
เพิ่นบ่เอาหยังเลย
เอฟ ซี
เพิ่นบ่เอาบ่หยัง
เพิ่นมีโชคมีลาภจังค่อยอยากเฮาอยากถวายหยังเฮาจังค่อยเอามาถวายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่นถวายหยังเราจะค่อยมาถวายเพิ่น
เพราะว่าปูเพิ่นจะบ่ บ่ไฟในทาง ว่าเป็น
ถ้าจะถวายจะถวายวัด
อ๋
ถวายอยู่วัด
จะทำบุญ
อ อ๋อ
ไปทำบุญ
ทำบุญที่วัดเนาะครับ
ครับกับพอดีเลยครับคันปู่ว่ายังสั่นกะช่วงนี้เป็นสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาครับที่พ่อเทืองได้เคยไปก่อ
แม่น
ร่วมกับครูบาอาจารย์ก่อสร้างขึ้นมาเนาะก่อตั้งขึ้นมาเพิ่นกำลังเฮ็ดถนนหนทางครับเผื่อว่าท่านใดมีโชคมีลาภเดี๋ยวพ่อเทืองจะขึ้น หมายเลขบัญชีให้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมือมัน
แม่น
มันถือว่าเออมีโชคมีลาภแล้วเดี๋ยวพ่อเทืองจะเอาหมายเลขบัญชีให้ท่านผู้ชมเพื่อว่าอยากร่วมสร้างทำบุญเฮ็ดถนนหนทาง เพราะว่าจะมียังขาดหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ครับบ่ว่าจะเป็นสลอกศาลา หรือว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะสร้างพระพระใหญ่ครับผมอยู่บนหันเนาะ เอาเพื่อว่ามี
ล่างสิบห้า
ค่ะ
สาธุ
แม่นคักตัวปูลางสิงหาน่ะ
อืมสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ย้ำตัวบนอีกนะครับปู
บนค่ะบน
ย้ำตัวบนอีกนะครับ
สาม สองห้าบน
สามสองห้า
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
อืมสาธุสาธุสาธุ
สาธุ เฮงเฮงรวยรวย
มีอะไรไหม
บ่มีแล้ว
ทำอะไรอีกไหม
โอ้ยคำว่าจังซี่ก็บ่ถามตอนแล้วบัดนี้
พ่อละครับผมปูพ่อละครับผม
พอแล้ว
ได้ละครับผม
ไปเหยียบไว้เด้อปูเหยียบไว้เลย
เหยียบเด้อเหยียบมันออกตัวนี้เด้อจ้า
ให้มันออกตัวนี้เด้อสิได้มาหาปูอีก
แม่น ออกตัวนี้แล้วจังสิได้มาหากันอีก
มาหาปูอีกเด้บัดนี้
เอ้ยคันสิบ่ แม่นตัวนี้ก็บ่ฮู้ได้มาหากันแหล้ว จักสิเอาหยังมามันเบิดล่ะ
เมื่อก่อนทำไมไม่ตัดซื้อ
อ๋อให้ตัด
ทำไมไม่ตัดซื้อ
ตัดซื้อเอา
อืม
หนึ่งห้า
น้ำนี่เลย น้ำเลย
ยังคือหมึก
แม่นค่ะตัวปูสามตัวบนนี่ค่ะ
ลูกหลานหูหนาตาบอดนี่ล่ะปู่ บ่ได้หูแก้วตาทิพย์คือจังปู่ก็เลยบ่ได้ตัด งวดเอาแบบตรงๆเด้อครับปู่
ไม่ต้องให้ตัดดอกเนาะปู่
แม่นบ่ต้องบอกแบบว่าบ่ต้องให้ตัดให้
บ่ต้องตัด
เป๊ะโลด
เอามันตรงๆโลดขันไปตัดแล้วมันจังไดบ่ฮู้แล้วตัด
เพื่อตัดผิดเนาะปู
แม่นเธอตัดผิด บ่ต้องตัดดอก
เอาแบบบ่ตัดนี่
เอาแบบตรงๆโลดละ
เอาตรงๆ อ่าเบิ่งคักๆปูเบิ่งคักๆค่ะ
หนึ่งห้าครับท่านผู้ชม
ห้า
บ่ว่าจะเป็นปูเฮ็ดเอามือขึ้น หรือว่าปูจะบอกปูเขียนให้
หนึ่ง
ก็เป็นหนึ่งห้าคือเก่าครับ
เขียนไว้คือเก่าน่ะ
สาม
สาม
สอง ห้า ครับ
เออคืนล่างบาน
ครับผมขันแม่นตัวนี้อีหลีกายขึ้นล่างซะครับปู
คืนล่างถ้าปูบาน ขันแม่นตัวนี้ดีก็เด้อ
มีมี เป็นอย่างอย่างตัด
น้ำเฮียน้ำ
เอาน้ำให้ปู เข้ามา
มันออกแล้วเด้ เอาน้ำบานนี้มนต์
หลวงปู่เมาหมากเนาะครับเนาะ
ครับท่านผู้ชมก็เป็นว่าอันว่าที่ ปู่ชีวกคนบอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นพระภูมิเจ้าที่อยู่ตรงจุดนี้อยู่ที่ป่ายางนี่ครับที่ครั้งหนึ่งพอเที่ยงเคยถามกับเจ้าของป่ายางเพิ่นว่าเป็นปู่ทศกัณฐ์เนาะเพิ่นลงมามื้อนี้เพิ่นก็ให้เพิ่นบอกว่าแน่นอนครับสามสองห้า สอง สาม ห้า สาม สอง ห้าแม่นครับสาม สอง ห้าล่างหนึ่งห้าครับผมเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งชัดๆครับผมที่ปู่เพิ่นเขียนให้ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขที่ปู่ชีวกเพิ่นบอกมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะซึ่งพอเที่ยงได้นำได้ติดตามครูบาอาจารย์มา
ทุกคะ
ได้ติดตามครูบาอาจารย์มาเพื่อว่า มาขอโชคขอลาภเพราะว่าตรงนี้ตามจริงนี่พอเที่ยงเคยเดินทางมาแล้วสองครั้งครับผมครั้งแรกที่มาขอ ที่มีร่างมียิ่งเพิ่นลงนั่นครับปรากฏว่างวดนั้นเข้าครับผมแต่ว่าเขาในสามตัวถ้าท่านได้ตัดเลนถือแน่นอนครับ แต่ว่างวดที่ต่อมาอีกกะมีปู่ชีชีวกนั่นแหละครับกับคุณป้าท่านนั้นมาขอแต่ว่าปรากฏว่าปู่ชีวกนี่ ให้พิษตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมพิษกันตัวหนึ่งเนาะถือกันอยู่สองตัวซึ่งเป็นตัวสุดท้ายครับตัวพิษฉะนั้นแล้วก็ถือว่าบ่ถือครับท่านผู้ชมงวดนี้ ถือว่าใกล้เคียงเนาะครับที่ผ่านมาเนาะถือว่าใกล้เคียงครับแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มากก็คือสาม สอง ห้า สาม สอง ห้าล่างหนึ่งห้าครับผมเอาท่านใดชื่นชอบก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมเนาะลองไปเป็นพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมพอเที่ยงกล่าว ให้แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางของงวดวันที่สิบหก ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปเนาะครับเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับมันหมานกันสุขผู้ทุกคนไปละครับ